สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่คนถูกแขวนนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ยังต้องรอบคอบนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คือการทำงานอาจจะมีแรงกดดันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาติดขัดนะ ขาดคนสนับสนุนนะคะ หรือว่าอาจจะถูกบีบให้ออกจากงานนะ หรือธุรกิจการงานที่ลงทุนไปนะคะ ก็อาจจะติดติดขัดขัดนะคะ หรือยังไม่ได้ส่งผลดีเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะมีปัญหาการเงินนะคะ มีปัญหาในเรื่องของความรัก แล้วคนถูกแขวนเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพหรือมีโรคประจำตัวนะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากที่สุด ไพ่คนถูกแขวนไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ แต่คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ มองว่าไพ่ใบนี้จะส่งผลดีกับคนที่ทำงานนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหมอแพทย์พยาบาล งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครูบาอาจารย์โหราศาสตร์ ขายเครื่องรางของขลังนะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรงรับจำนำจำนองนะคะ หรือว่าทำงานด้านสินเชื่อนะคะ คนที่ทำงานน่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้คำปรึกษาบำบัดจิตนะคะ แล้วก็มีเรื่องของกายภาพบำบัดเกิดขึ้นแบบนี้นะ เป็นสตันท์แมน เป็นยาม รักษาความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ทำงานเกี่ยวข้องกับมูลนิธิอ่ะ มันเป็นงานด้านการเสียสละนะคะ ก็มองว่าหน้าที่จะถูกโฉลก คนขายของมือสอง ขายของเก่านะคะ ทำงานนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเช่นเดียวกัน แต่อิทธิพลของไพ่คนถูกแขวนเมื่อปรากฏขึ้นในตำแหน่งของตัวเองก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ มันจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่ราชินีดาบเข้ามากระทบนะคะ คือเป็นไพ่ที่มีความแข็งแกร่งนะคะ คือเป็นไพ่ราชินีอ่ะ เป็นคนเก่ง เป็นผู้หญิงแกร่งนะคะ มองว่าอาจจะมีเรื่องของผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะ อาจจะเข้ามาสร้างแรงกดดันหรือสร้างความเครียดให้ แต่ก็จะเข้ามาทำให้เราผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้เช่นเดียวกัน หรือคนที่เกิดปีมะเส็งเองนะคะ อาจจะลุกขึ้นมานะคะ แก้ไขปัญหาหรือลุกขึ้นมาสู้ในเรื่องของการทำงานอย่างเต็มที่เลย เพื่อให้ตัวเองหลุดพ้นกับปัญหาหรือหลุดออกมาจากการถูกแขวนหรือถูกดองนะคะ ทำให้มีโอกาสในเรื่องของการทำงานมากขึ้นด้วย ไพ่สองถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่จะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะคะ ตำแหน่งนี้ผู้ใหญ่นะคะ ยังเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะ คือเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ หรือยังมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นอยู่ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ คือการงานการเงินค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยเก้าเหรียญเนี่ยการเงินดีมากๆนะ หน้าที่จะมีเรื่องของของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือยังมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่สิบดาบนะคะ คือ ตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งรุนแรงเหมือนกัน คือสิบดาบเป็นไพ่ที่มีปัญหาแล้วมีความรุนแรงเทียบเท่านะ กับไพ่แห่งความตายนะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตร หลาน บริวาร ลูกน้อง อาจจะนำปัญหาหรือความเดือดร้อนมาให้ มีปัญหาสุขภาพ คือบางคนเนี่ยคนฉุกแขวนกับสิบดาบเนี่ยอาจจะมีการผ่าตัดนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่างคุณผู้หญิงนะ บางคนก็มีเรื่องของการแท้งบุตรมาก่อนหน้านี้นะคะ คือมันจะมีปัญหาแบบนี้แหละนะคะ เกิดขึ้น ฉะนั้นก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ ไพ่ราชาดาบนะ คือเป็นไพ่ที่จะมีผู้ใหญ่นะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือเข้ามาทำให้เรามีทางออกที่ดี คือคนที่เกิดปีมะเส็งถ้าดูเนี่ยมีทั้งไพ่ราชินีดาบและไพ่ราชาดาบ คือไพ่ผู้หญิงแกร่งนะคะ แล้วก็มีไพ่ราชานะดาบเข้ามาด้วย คือคนแกร่งๆเนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือ หรือเข้ามาทำให้เรานะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือมีการแก้ไขปัญหานะคะ อย่างดีในช่วงเดือนนี้ด้วย และไพ่ราชาดาบก็เกี่ยวข้องกับคนที่เป็นทนายความอัยการ คนที่เกี่ยวข้องกับงานอาชีพหมอแพทย์ เห็นไหมคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราได้รับคำแนะนำจากคนกลุ่มนี้ก็ได้ ซึ่งหน้าที่จะทำให้นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยมีความรู้สึกที่ดีมากขึ้นนะคะ ไพ่สี่เหรียญก็มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินนะคะ คือ เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินน่ะ ต้องรู้จักที่จะวางแผนการเงิน หรือต้องรู้จักที่จะเก็บเงินให้มากด้วยนะคะ ไพ่ The World นะคะ อยู่ในตำแหน่งอิทธิพลนะคะ เป็นไพ่ที่จะมีข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลง มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะ เพื่อนร่วมงานหรือบุคคลภายนอกนะคะ หน้าที่จะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้กับคนที่เกิดปีมะเส็งแน่นอน จะนำข่าวดีมาให้นะคะ ไพ่สิบถ้วยนะคะ ก็มีความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คือคนโสดก็อยากพบรักแท้ คนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อยากจะมีเรื่องของชีวิตรักชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ บางคนก็มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์ และก็เป็นไพ่ที่มีโอกาสแน่นอนนะคะ ไพ่หกดาบคือปัญหาต่างๆจะหมดไปเลยนะ จะค่อยๆคลี่คลายออกไปนะคะ แต่คนที่เกิดปีมะเส็งในช่วงเดือนนี้ ทุกอย่างต้องใช้เวลา เวลาจะเข้ามาพิสูจน์ความจริง เวลาจะเข้ามาเยียวยาทุกอย่าง เวลาจะนำในเรื่องของความสำเร็จนะคะ หรือสิ่งที่เราปรารถนานะคะ จะเป็นจริงนะคะ แน่นอนนะคะ แต่ต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไพ่หกดาบเนี่ยอาจจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางด้วย ฉะนั้นโอกาสที่จะมีเรื่องของการเดินทางก็น่าที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งแน่นอนนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ สิ่งที่ต้องรอบคอบในช่วงเดือนนี้คือตัวเองอ่า เพราะเป็นไพ่คนถูกแขวนนะคะ แล้วมีตำแหน่งข้างใต้ตัวนะคะ ในเรื่องของบริวาร บุตรนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสามีภรรยานี้ต้องระมัดระวังนะคะ แล้วปัญหาสุขภาพด้วยนะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ ถ้ามองนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว มองว่าการทำงานค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็มีปัญหาติดขัดเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะ เหมือนกับมีโอกาสเข้ามา แต่มันก็มีเรื่องของปัญหาหรือโครงการต้องถูกยกเลิกไปหรือชะลอออกไป หรือเกิดความขัดแย้งมีการทะเลาะมีความไม่ลงตัว ในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือมันมีความล่าช้าแหละนะคะ หรือยังมีปัญหาติดๆขัดๆเกิดขึ้นอยู่นะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ ต้นเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความกดดันนะคะ หรือมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นอยู่ แต่จะมีผู้ใหญ่หรือผู้หญิงนะคะ เข้ามานะคะ พูดคุยนะคะ และก็เข้ามาช่วยเหลือมาแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้กับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วย รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของการทำงานนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนนะ แล้วก็มีการปรับตัวที่ดีมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนด้วยนะคะ ก็มองว่าไพ่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่เสียๆออกมา แต่ยังมีไพ่ที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีไพ่ของคนแกร่งๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้อยู่ ฉะนั้นปัญหาเนี่ยจะได้รับการแก้ไขหรือได้รับการช่วยเหลือแน่นอน การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีมากขึ้นนะคะ ขอให้อดทนนะคะ จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนนะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ปรากฏไพ่แปดดาบ คือแปดดาบเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทนายความ อัยการ หมอ นะคะ พยาบาล นะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษานะ หรือการช่วยเหลือ หรือการซ่อมแซม อ่า พวกช่าง ขายเหล็ก ขายอะไร นะคะ โรงกลึง พวกทำงานเกี่ยวกับร้านนวด ก็ถือว่าถูกโฉลกนะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่มากขึ้น แต่ถ้าไม่ได้ทำธุรกิจแนวนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังมีเรื่องของความไม่สบายใจ มีความอึดอัดใจ คืองานมันมีปัญหานะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาค่อนข้างยากด้วย ฉะนั้นเมื่อแปดดาบปรากฏขึ้นใจเย็นๆอยู่นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อน มองว่านะคะ เมื่อผ่านในช่วงแปดวันไปแล้วนะคะ คือตั้งแต่ต้นเดือนน่ะนับไปเลยนะ สัปดาห์แรกนะคะ พอเข้าไปสู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่สาม น่าที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งด้วยนะคะ แล้วแปดดาบยังต้องระมัดระวังตรวจสอบเอกสารสัญญา ในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดนะคะ ต้องรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังนะ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดหรือการเจรจานะคะ ให้ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่านะคะ การเงินของคนที่เกิดปีมะเส็งนี่ค่อนข้างดีนะนะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่การเงินหรือรายได้ดีๆเนี่ยยังเข้ามานะ หรือยังได้รับการช่วยเหลืออยู่นะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ การเงินนะคะดีๆยังเกิดขึ้นนะ แต่ก็ต้องรอบคอบแหละ อย่างที่บอกว่าอิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนเนี่ย เป็นไพ่ที่ต้องลงทุนระยะยาว หรือต้องหวังผลระยะไกลนะ คือถ้ามีเรื่องของเงินสดต้องเปลี่ยนเงินสดให้เป็นทรัพย์สินมีค่านะคะ หรือมีเรื่องของการฝากเงินไว้กินดอกแบบนี้นะคะ คือการลงทุนระยะยาวแบบนี้ มันจะส่งผลด้านดีมากกว่า ถ้าในช่วงเดือนนี้เก็บเงินสดนะคะ เงินก็จะรั่วไหลออกไปค่อนข้างมากนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินเนี่ยก็มีไพ่เก้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่สี่เหรียญ ก็มองว่าการเงินของคนที่เกิดปีมะเส็งเนี่ยยังมีเรื่องของรายได้เข้ามาอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือด้วย แต่ต้องรอบคอบในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่เจ็ดเหรียญ คือการเงินของคนที่เกิดปีมะเส็งยังถือว่าดีอยู่นะคะ คือคนที่มีเรื่องของการทำงานแล้วมีไพ่ถึงเจ็ดเหรียญเนี่ย หมายความว่าธุรกิจการงานเกิดกำไรนะ หรือยังมีเรื่องของการหมุนเวียนเงินที่ดีอยู่นะคะ ก็มองว่าการเงินยังดีมากๆสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่จะมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานะคะ พอไพ่ก็ปรากฏไพ่สองถ้วยและไพ่สิบถ้วยนะ เป็นความรักที่ดีนะ อาจจะพบรักนะคะ กับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนที่มีตำหนิ อาจจะพบรักกับคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาตินะคะ หรือมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้น ก็ทำให้มีเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าปัญหาชีวิตรักอาจจะเกิดขึ้น มีการทะเลาะวิวาท มีความระหองระแหงกัน ความสัมพันธ์ค่อนข้างจืดจางนะคะ แต่ก็เป็นความรักนะคะ ที่ยังมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุย หรือกลับมาคืนดีกันได้อยู่ เพราะส่วนใหญ่คนที่มีไพ่ถ้วยสวยๆนะคะ ความรักเขาจะมีเยื่อใยต่อกันนะ จะเลิกกันยากนะคะ แล้วก็ยังมีความรู้สึกที่ยังอยากกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันอยู่นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เดือนนี้ต้องปรับ อย่าให้ความรักหรือปัญหาความรักที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้มาลดทอนในเรื่องของความสุขนะคะ หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ห้าเหรียญสอดคล้องนะสำหรับคนโสดเนี่ยห้าเหรียญเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่ยังไม่ค่อยมีความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักนั่นแหละนะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้มีโอกาสแล้วนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อย่า อย่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้ามีคนดีๆเข้ามาเราก็คบหาดูใจกันไปนะคะ จะได้พบในเรื่องของความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็คือปัญหาความรักมันเกิดขึ้น ปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร การเงินนี่แหละ เข้ามากระทบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความรักให้มากๆ แล้วก็ต้องพยายามที่จะพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้เรื่องของความรักมีความสุขมากขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ต้องรอบคอบนะคะ คือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวเบาหวานความดันนะคะ มีโรคเครียด มีปัญหาอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ มีอาการปวดศีรษะนะคะ เป็นตะคริว เป็นเหน็บ เป็นชา อันนี้คือคนถูกแขวนหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่าง กระเพาะอาหาร กระเพาะปัสสาวะแบบนี้นะ คุณผู้ชาย คุณผู้หญิงก็มดลูกนะ อันนี้ต้องดูแลนะคะ ให้มากๆแล้วก็นะคะ มีเรื่องของปัญหานะคะ ในเรื่องของอาการนอนไม่หลับ นะคะ มีโรคภูมิแพ้ มีอาการเป็นผื่น เป็นคันตามผิวหนัง นะคะ แล้วก็นะคะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ย คนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระมัดระวัง ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ส่วนคนที่มีความคิดนะคะ ที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะ มองว่ามีโอกาสนะ ฉะนั้นต้องอดทนนะคะ แล้วก็ไปปรึกษาหมอนะคะ ไป เข้าไปตรวจสุขภาพร่างกายนะ อาจจะมีโชคเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ คือหนึ่งถ้วยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกิน ไขมันในเลือดสูง น้ำหนักตัวนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ รวมถึงนะหนึ่งถ้วยคือเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ฉะนั้นคนที่มีความรู้สึกที่อยากจะตั้งครรภ์มีโอกาสนะคะ ต้องใส่ใจสุขภาพร่างกายนะ ไปตรวจนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักพักผ่อนนะคะ ให้เพียงพอด้วยนะคะ จะทำให้เรื่องของร่างกายมันมีความสมดุลนะคะ เพื่อที่จะมีเรื่องของการเตรียมพร้อมในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะเส็งวันอาทิตย์ เดือนนี้ต้องระมัดระวัง นะ คือจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของเคราะห์นะคะ หรือมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ คือจะมีปัญหานะคะ เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องของการงาน การเงิน ในเรื่องของความรัก มีปัญหาสุขภาพนะคะ ฉะนั้นต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์สร้างความสบายใจให้กับตัวเอง เดือนนี้ไม่ควรเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้น ใจเย็นๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อน ไม่ควรเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกันนะ เพราะให้คนถูกแขวนเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันมีโอกาสหมดเลย เรื่องของคดีความนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินน่ะนะคะ หรือไปแบกรับภาระแทนคนอื่นเนี่ยนะคะ ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพต้องรอบคอบนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยมากๆในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่มีภาวะผู้นำสูงนะคะ คือการตัดสินใจหรือการทำงานอาจจะเหนื่อยหรือยังต้องลงไปแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่ แต่มีโอกาสที่จะสำเร็จหรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้น รวมถึงอาจจะมีคนเก่งเข้ามาให้คำแนะนำหรือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแก้ไขปัญหาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่านะคะ รายได้ยังหมุนไปได้แต่ยังต้องรอบคอบนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบรักนะ แต่เป็นความสัมพันธ์รักที่ยังไม่ค่อยชัดเจนนะ คือกำลังนะพยายามที่จะมองเห็น มองหาเหตุผลนะในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน คือมันไม่ใช่แต่ความรักความสุขอย่างเดียว มันต้องมีเรื่องของความเข้ากันได้ทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับนะ คือมีความคิดที่แตกต่าง มีความคิดที่สวนทาง มีความรักที่มีปัญหา มีความระหองระแหงกันนะคะ มีการทะเลาะกันตลอดเวลา ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากๆ เดือนนี้มีเวลาต้องไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ต้องมีเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตนะคะ ที่อาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะ จะทำให้มีเรื่องของการทำงานที่ดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันอังคาร เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสุขนะคะ อาจจะได้รับการช่วยเหลือ มีหุ้นส่วนที่ดีนะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย จะมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้นบางคน ก็มีเรื่องของข้าวของมีค่านะคะ หรือมีเรื่องของการเงินดีๆเข้ามานะคะ คือคนใกล้ชิด คนรักหรือคนในครอบครัวแหละ จะนำโชคมาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีข่าวดี มีงานมงคลนะคะ หรือมีเรื่องของความสุขเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการทำงาน คือธุรกิจการงานไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่นะคะ มีความคิดที่อยากจะลงทุนนะ ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนวางแผนในเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยรายได้เนี่ย ยังมองว่าสี่เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเอ่อเงินเก็บแหละนะคะ แต่การเงินเนี่ยมันยังไม่ค่อยที่จะเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกทุกครั้งนะคะ คือการเงินมันต้องขึ้นระดับเจ็ดเหรียญ แต่นี่สี่เหรียญนะคะ ปรากฏขึ้นส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นการบ่งบอกว่าใจเย็น อย่าเพิ่งลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินให้รอบคอบ จะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดนะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ย ความรักมันจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก ฉะนั้นต้องพัฒนาในเรื่องของความรักให้เยอะๆด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งวันพฤหัสบดีเป็นเดือนที่ดีค่ะ จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นการทำงานนะคะ ก็จะมีข่าวดีคือคนว่างงานจะได้งาน หรือคนที่ทำธุรกิจการงานแล้วมันประสบปัญหามาก่อนหน้านี้ ปัญหาจะคลี่คลายออกไปเลย จะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้น คนที่มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองนะคะ ก็เริ่มที่จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวหรือได้รับความนิยมมากขึ้นแล้ว ธุรกิจการงานเกิดความเคลื่อนไหว มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศนะ หรือธุรกิจการค้าก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนต่างชาตินะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆ คือบางคนไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นเนี่ยอาจจะเดินทางไปอยู่ต่างประเทศเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นไพ่ที่มีความสุข มีความสมบูรณ์ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีๆจะเข้ามาแน่นอนนะคะ จะมีเรื่องของโชคการเงินเกิดขึ้น ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสพบรักค่ะ อาจจะพบรักทางไกล พบรักกับคนต่างชาติแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็เป็นความรักที่มีความสุข ส่วนใหญ่ไพ่ The World เนี่ยจะเป็นไพ่ที่เหมือนกับมีความรู้สึกรักใคร่กันนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันเลยนะคะ มีเรื่องของความเข้าใจกัน มีความสมบูรณ์แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ฉะนั้นมองว่าโอกาสต่างๆยังเข้ามา คนที่เกิดปีมะเส็งวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่จะมีความสุขนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความรักความอบอุ่นเข้ามานะคะ คือการทำงานเนี่ยจะมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้วย คนในครอบครัวเนี่ยจะเข้ามาสนับสนุนนะคะ ทำให้เรามีโชคในเรื่องของการทำงานนะ คนว่างงานก็จะได้งานนะคะ คือเป็นไพ่แห่งความสุข เป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้นะคะ ยังเข้ามานะคะ หรือเอ่อในเรื่องของการเงินเนี่ย คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุน หรือนำข่าวดีนำโชคมาให้ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดจะพบรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักจะมีความสุขมากๆ จะมีข่าวดีหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีมะเส็งวันเสาร์นะคะ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ คืออาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกี่ยวข้องกับงาน หรือมีเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีมะเส็งวันเสาร์นะ คือการทำงานหรือธุรกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จแน่นอน แต่ต้องใช้เวลานะคะ คือเวลาจะเข้ามาสร้างความสำเร็จให้กับเรา แล้วทำให้มีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ อาจจะมีข่าวมาจากทางไกลก็ได้ในช่วงเดือนนี้ หรือธุรกิจทางไกล หรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดี หรือธุรกิจขนส่งเนี่ย ก็มองว่าดีหรือถูกโฉลก ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นเช่นเดียวกัน บางคนก็อาจจะมีรายได้มาจากทางไกลนะคะ ก็มองว่าเป็นการเงินที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดจะพบรักจากการเดินทาง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะอาจจะต้องแบกรับภาระนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ก็เป็นความรักนะคะที่ยังมีการปรับเปลี่ยน หรือยังมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าอาจจะต้องเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกัน หรือเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ชีวิตจะได้มีความสุขมีความสดใสนะคะ คนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ วันที่เป็นฤกษ์ดี หรือวันที่เป็นฤกษ์มงคลในช่วงเดือนนี้ ประกอบกิจการงานแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันอังคาร วันจันทร์ รวมถึงวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ และก็วันพุธค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ เป็นเดือนที่ยังได้รับโอกาสนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่ยังเคลื่อนไหวดีมากๆเลย อาจจะมีเรื่องของการกลับไปพูดคุยนะคะ เจรจาธุรกิจการงานนะคะ หรือมีเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางหรือการขนส่งเข้ามา ซึ่งทำให้ธุรกิจการงานเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเรื่องของการยกระดับการทำงานที่สูงมากขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าอาจจะมีเรื่องของการนะคะ แบ่งในเรื่องของอ่าผลประโยชน์น่ะ คือเป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเราอาจจะเป็นคนให้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนรับก็ได้นะ การเงินก็ดูเหมือนว่าอาจจะยังต้องรอบคอบในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ บางส่วนนะคะ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีความกังวลใจนะคะ หรือถูกตรวจสอบในเรื่องของการเงินนะคะ หรือยังต้องประเมินนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือรายได้ในช่วงเดือนนี้ให้รอบคอบด้วยนะคะ คือไพ่การเงินเนี่ย ถ้าเกิดมีคนมาหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรให้หรือให้การช่วยเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยมองว่าสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความรักต่างวัยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ หรือนะคะ คนโสดเนี่ยนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์หรือความรักเนี่ยผู้ใหญ่ใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะ ก็อาจจะเข้ามาหวงนะคะ หรือเข้ามานะคะ ขัดขวางแหละ หรือทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมาก อา อาจจะมีเรื่องของความรักที่มีเรื่องของความระแวงสงสัย อ่า มีความหวงแหนนะคะ คือภรรยาอาจจะหึงสามีหรือสามีก็อาจจะหึงหวงภรรยาสาวก็ได้แบบนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นต้องปรับในเรื่องของความรัก ปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งนะคะ และก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งต่อให้กันอย่างนี้ทุกเดือนเลย จะได้รู้นะคะในเรื่องของชะตาชีวิตนะคะ ในแต่ละเดือนนั้นว่าเราควรที่จะทำอย่างไร ควรที่จะป้องกันอะไรนะคะ แล้วก็ควรที่จะรอบคอบนะคะ หรือการทำงานการเงิน หรือความรักในช่วงเดือนนั้นจะดีหรือไม่ดีนะคะ เราก็รับฟังแล้วเราก็เอามาปรับใช้นะคะ แล้วก็มารอบคอบ จะทำให้เรื่องของปัญหาไม่แย่หรือไม่บานปลายไปกว่าเก่านะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ